สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงเนื้อชานหมากนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาว นะครับออกในปี 2550 นะครับ ที่ระลึกทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างมณฑป รุ่นนี้ท่านหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเสกนะครับผม หลวงปู่ทิมวัดพระขาวท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ชานหมากท่านนะครับป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้นะครับผมก็ตัดข่าวมาใส่ไว้ในคลิปนี้ละ นะครับ คนก็เลยผู้คนหากันนะฮะทางวัดก็เลย นำมาสร้างเป็นพระชานหมากของท่านซึ่งเป็นที่ต้องการนะครับเป็นที่นิยมของ พุทธศาสนิกชน ในการนี้ท่านเสกนะครับปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับผม แต่สรีระสังขารท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับองค์นี้ตั้งแต่ปี 2550 ปัจจุบัน 2567 ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง 17 ปีนะครับผม เป็นรูปหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็ตะกรุดทองคำ นะครับแล้วก็มี หมายเลข รันหมายเลขแล้วก็มีโค้ดตัวหน้า ข้างหลังก็เป็น12นักษัตร นะครับ12นักษัตรแล้วก็พระราหู นะครับ ทีนี้ก็ชานหมากของท่านไม่มีอีกแล้วนะครับผมเพราะท่านละสังขารไปแล้ว นะครับแล้วด้านหน้าก็เป็นตะกรุดทองคำ สวยสดงดงามนะครับ หลวงปู่ทิมท่านก็เป็นพระเกจินะครับชื่อดังนะครับในยุคปี 2550 ซึ่งเป็นยุคของ จตุคามรามเทพที่ดังท่านก็ไปพุทธาภิเษกนะครับหลากวัดหลายวัดนะครับ วัดไหนสร้างจตุคามรามเทพก็ส่วนใหญ่ก็จะนิมนต์ท่านไป นะครับ ดังนั้นพระ ในสมัยนั้นก็เลยออกแบบเป็นงบน้ำอ้อยนี่เขาเรียกงบน้ำอ้อย กลมๆอย่างนี้นะฮะ แล้วขนาดประมาณนี้ 4-5 เซนอะไรเงี้ยนะครับคนชอบนะครับนิยมสมัยนั้น แล้วข้างหลังก็จะมีพระราหูมี12นักษัตร นะครับมียันตรงกลางนะครับยันกลางนี้ผมว่าน่าจะเป็นพวก มงกุฎพุทธเจ้าพวกนั้นนะฮะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจแต่เหมือนกับยันมงกุฎพุทธเจ้า ซึ่งเป็นนิยมเป็นยันที่นิยมของพระเกจิอาจารย์ฝั่ง สายอยุธยาเนี่ยครับ รายการนี้มาพร้อมกล่องเต็มๆนะครับ ที่ระลึก ทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างมณฑปหลวงปู่ทิม อัตตสันโตวัดพระขาวนะครับ2550นะครับ อย่างที่บอกครับปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับหาไม่มีแล้วนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ